กะเพราถาดแบบถาดอย่างเงี้ยนะให้ไข่ดาว2ฟอง59 บาท
ไข่ดาว2ฟองด้วย59 บาท
คือผมเคยมากินแล้วสมัยก่อนเคยมากินกับแฟนเก่าเพราะว่ามันบรรยากาศดีใช่ไหม
แล้วแฟนใหม่เคยพามายัง
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับก่อนอื่นเลยโป้งทำไมเราต้องมายืนเปิดตากแดดอย่างนี้เนี่ย
มันเป็นคอนเซปต์ปั้นผมอยากมาเปิดตรงป้ายร้านครับนี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือและอาหารตามสั่ง345ห้อยขาริมทุ่งนะฮะคือร้านนี้นอกจากก๋วยเตี๋ยวดังแล้วใช่ไหมบ้านอาหารถาดตามสั่งอ่ะยังถูกมากแล้วก็บรรยากาศดีด้วยกะเพราถาดแบบถาดอย่างเงี้ยนะให้ไข่ดาว2ฟอง59
ครับ
บาท
ไข่ดาว2ฟองด้วย59 บาท
คือผมเคยมากินแล้วสมัยก่อนเคยมากินกับแฟนเก่าเพราะว่ามันบรรยากาศดีใช่ไหม
แล้วแฟนใหม่เคยพามายัง
อย่าเพิ่งพูดถึงเอาคนที่เลิกไปแล้วก่อนคือเคยมากิน
ครับ
คือกิน2คนน่ะตอนนั้นคือผมไม่ได้แบบจะมาแบบกินเหมือนกับปะทะอะไรขนาดกิน2คนน่ะอยู่ได้เลยนะ
งั้นก่อนเข้าไปในร้านผมขออวดมือถือใหม่ก่อนนี่ รุ่นนี้นะครับ Oppo Reno 5 5G นะครับนอกจากหน้าตาที่สวยแล้วนี่เห็นปะสี ไม่เชิงว่าเป็นสีอะไรกับผิวสัมผัสดีไซน์อะไร
กล้องไม่รู้เห็นเปล่า มันเหมือนไทเทเนียมอ่ะแบบแล้วมันจะสะท้อนแสงแบบพอพลิกไปพลิกมาสีมันจะเปลี่ยนไป
ใช่ ใช่แต่ว่าที่สำคัญอ่ะคือผิวสัมผัสดีอ่ะผมชอบ <laughs> ที่สำคัญอ่ะมีสี่กล้อง
นอกจากไอ้ตรงสีสวยใช่ป่ะทรงของมันอ่ะเห็นป่ะบางแล้วก็เป็นทรงยาวคือผู้หญิงบางคนอ่ะเห็นมือถือใหญ่ใช่ป่ะแต่ว่าเขาจะไม่ชอบใช้แต่เนี้ยมันใหญ่แบบเน้นความยาวฮะอย่างนี้
ก็เนี่ยผมหยิบขึ้นมาอวดมีแต่สาวๆบอกอยากได้
เออใช่
มานั่งรูปเล่นจับคำเล่นคือมันดู
รูปมือถือ
รูปแขนขารูปตัวผมเนี่ยอยากได้ผมมั้งทุยเห็นไหมมีสี่กล้องใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเข้าไปในร้านอ่ะผมจะลองฟีเจอร์ใหม่ที่มากับกล้องตัวนี้ให้ว่ามีความโดดเด่นยังไงนอกจากหน้าตา
อ่า
โอเคงั้นเข้าไปดูในร้านกันครับ
ใช่ ระหว่างรออาหารนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองฟีเจอร์ใหม่ของกล้องถ่ายรูปของ Oppo Reno 5 ให้ดูฮะผมจะถ่ายวิวไปด้านนอกโดยที่ปกติอะฮะอย่างเงี้ยย้อนแสงแน่นอนเพราะว่าข้างนอกมันจ้ามาก
ขนาด ใช่ขนาดกล้องใหญ่อย่างน่าจะแบบย้อนแสงเลยใช่ไหม
อ่ะแล้วก็มาทางนี้หน่อย
มาเอาแบบสุดๆเลยใช่ไหม
อย่างงี้นี่นะฮะ โหมดกล้องปกติ ถ้าปกติถ่ายออกไปอาจจะไม่เห็นเลยผมจะกดโหมดนี่ AI ข้างบน ผมจะกดโหมด AI ข้างบนนี่ขึ้นสีชมพูปุ๊บเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูนะ
ถ่ายยังเกรงปากรอนะ
1 2ชีส นี่
ยิ้มแบบเห็นฟันล่าง
<laughs> ได้เดี๋ยวนี่เห็นว่ารูปที่ได้ เป็นไงด้านหลังให้ดูพื้นด้านหลังเห็นไหม ใช่คือโหมดเนี้ยมันจะช่วยลดในเรื่องของการย้อนแสงลงไป เรียกว่าเป็นกล้องที่อัจฉริยะมากเห็นปะ
ได้หมดยกเว้นท่ายิ้มปั้น
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้แปะลงไปในคลิปให้ดู
โอเคครับ
ครับผมมางั้นขั้นตอนต่อไปทำอะไรบ้าง
กิน
กินไป
โอเคครับนี่เราก็ได้อาหารมาแล้วนะครับเรียกว่าอลังการเต็มโต๊ะเลยนะครับแต่ละอย่างนี่คือแบบน่ากินมาก
อย่างเช่นนี่บ้าน
อันนี้คือ3ชั้นทอดน้ำปลานะครับอันเนี้ยเขาบอกว่าทุกคนมาต้องสั่งกินคืออร่อยมาก
จาน และจานมีเท่าไหร่ให้ไทย
เท่าไหร่
จานละ100เท่านั้น
100ไปซื้อเป็นขีดตามร้านด้านนอกอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำไปนี่ทางโน้นบ้องกะเพราที่บอกว่าถูกมากไม่
นี่ฮะกะเพรา59 บาทแล้วก็ยังมีพวกทั้งของหวานกุ้งแม่น้ำเผาอีกวิปครีมฝอยทอง
คือน่ากินมากอะแต่ไหนๆเรามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วใช่ไหม เราก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนของผมจะเป็นบะหมี่แห้งพิเศษ ชามนี้35 บาทนี่35 บาทคือเครื่องอะไรคือแบบเยอะมากเลยนะครับ
กินด้วยเลยผมอะกินด้วยกันเลย
อ่ะ ลอง เต้นดีฮะ พอเต้นหมดปุ๊บเครื่องโผล่นี่ดูเครื่องนะครับ
วันนี้ก็สามัคคีกันกิน
อาหารยังไม่หมด
วางไว้โต๊ะนู้นไงครับ
วางไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้ครับ
มาเมนูต่อไปบ้านเส้นใหญ่น้ำตก
ใช่ครับ
ร้านเขาดูใหญ่นะดูเหมือนกับมีอะไรเยอะแยะแต่ไม่แพงเลยสักอย่าง
จริงๆเป็นรูปแบบของคาเฟ่เลยนะถ้าดูจากกองฟางอะไรที่เราไปนั่งเอ้ยมีกากหมูนี่กากหมูนะสั่งแยกได้อันนี้รู้สึกถ้วย15หรือ20
ใช่
บาทนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกัน น้ำซุปดี พอมีไอโยโมโตะครับ
อ๋ออายุโมโตะ
เครื่องในคือสะอาดผมกินเข้าไปรู้เลยว่าสะอาด
ทำไมอ่ะ
แบบมันไม่ได้จะเล่นมุกมันไม่สาบ
อ๋อ อ๋อ
มันแบบกำลังดีอะไรพวกนี้
มาร้านก๋วยเตี๋ยวอะไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็เสียชื่อแต่อย่างอื่นเขาก็น่ากินเหมือนกันต่อไปอะไรบ้าง
กะเพราถาดก่อนเลย
อืมนี่นะฮะกะเพราถาด
เออเอออย่างนั้นแหละ
นี่ราดนี่
นี่นะครับ ไข่ดาวผมครับ
เขาได้ไหม เป็นไงไข่ดาว
ดีมาก
ผัดกะเพราแบบแห้ง เป็นเหมือนกับเขาผัดแห้งอ่ะมันจะมีร้านผัดเปียกกับผัดแห้งใช่ไหมอันนี้เน้นที่แห้ง แต่ผมว่าแย่งกันกินอย่างนี้มันอร่อยดีนะ
ใช่ฮะ
ใช่
และกะเพราเขาอะเป็นกระเทียมไทยตำเลยใช่ไหมครับทั้งเปลือกใช่ไหมครับ
อืม
ต้องไปเป็นประเด็นในกลุ่มคนรักผัดกะเพราแล้วนะครับอันนี้ อร่อยผมชอบมากแซ่บ
อร่อยใช่ครับ
แล้วก็แห้งๆหน่อย
คือถ้ามาร้านนี้นี่เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินตามสั่งหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวดีเสียอย่างเดียวมัน
ว่า
เขาทอดไข่ดาวมาเค็มมาก
มึงใส่น้ำปลาไปครึ่งถ้วย <laughs> โป้งต่อไปมาลองหมูกรอบกันดีกว่า ลองหมูกรอบผมจะลองใช้ฟิลเตอร์ใหม่เก็บ reaction ด้วย
อ่า
นี่นะครับ หมูกรอบ
อืม จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม อืม
กินหมูกรอบพร้อมกันนะครับหนึ่งสอง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม เป็นไง
เด็ดมาก
ดีมาก อืม เป็นหมูกรอบแบบข้างนอกกรอบแต่ข้างในแบบจุยซี่อ่ะ
ใช่คือมันไม่เหมือนหมูกรอบอย่างนั้นเหมือนสามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้จะออกเค็มๆหน่อยแต่ความกรอบยังเหมือนเดิมครับ
อืม
ให้ผมเริ่มชอบกล้องเลยเนาะ
อืมคือมันดีนะแบบสำหรับก็อย่างเงี้ยแหละไปกินข้าวกับแฟนถ่ายรูปหรือว่าแบบ แฟนคลอดลูกอะไรเงี้ยใช่ไหมอยากเห็นหน้าตัวเองแล้วก็
เมีย
เห็นหน้าลูกพร้อมกันอะไรเงี้ย
อ๋อแบบเดินเข้าไปตกใจลูก
จะเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดเค้กแต่งงานแต่ที่ใช้ชีวิตประจำวันก็คือแบบนั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยแหละถ่ายทั้งคู่สองข้าง
วันเกิดเพื่อนใช่ไหม มาหนึ่งสอง สุดยอด สุดยอดครับผม
มาก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ดีนะของ Oppo Reno 5ไม่มันยังไม่น่าจะมีตัวไหนด้วย
ใช่ครับ แต่สามชั้นทอดน้ำปลาคือดีจริง คือมันเป็นความกรอบระดับผิวนอกอ่ะ คือไม่ได้แข็งไม่ได้กรอบหนาๆจนแข็งเป็นความกรอบผิวนอกแต่ข้างในยังนุ่มและอร่อยอยู่ อันนี้คือข้าวผัดแหนมนะครับ50 บาท
อันนี้ให้เยอะมาก
ใช่ฮะ เปรี้ยวที่แหนม <laughs> อร่อย
ผัดมาแห้ง
ใช่ฮะ
เพราะว่ามัน
สาเหตุที่เราต้องกินคำใหญ่ทุกคลิปอะ เพราะว่าเราเป็นนักกินใช่ไหมเราต้องการให้รสชาติโดนทุกส่วนของปากพร้อมกัน
อ๋อ
สัมผัสเหงือกซ้ายเหงือกขวาลิ้นกลางลิ้นล่างลิ้นบนอะไรอย่างเงี้ย
เอาความจริงมันเคี้ยวไม่ได้มันไหลลงคอนะบางที <laughs> พอกินคำใหญ่
ต่อไปเราจะกินปลาที่โดเรมอนไม่ชอบ
ๆอะไรวะ
ปลาแมวซ่อนเอ้ยแซลมอน
ปลาแซลมอนแซลมอนแซลมอนอย่างนี้นะฮะยำแซลมอนจานละแค่100 บาทเท่านั้น
ใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ยจะมีเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันหยุด
ก็คือต้องติดตามในหน้าเพจเขาแหละ
ลองนะ
อันนี้2 ชิ้นด้วย
น้ำจิ้มโป้งเป็นไง
หืม
ซีฟู้ดแซ่บมากนะฮะ หมอมันจะได้โดนทุกส่วนของปากใช่ปะ
อืม
อันนี้คือผัดเขียวหวานใช่ไหม
อืม
อันนั้นหมึกกระเทียม
อืม อืม
เมนูที่มาใหม่เลยบองร้อนๆ
อ่า
ผมว่าอันนี้คนละจานเลยก็ได้นะ
อ่าได้
นี่นะครับผมเป็นเขียวหวานผัดแห้งนะครับ
หมึกผัดกระเทียมนี่มีโรยกระเทียมมาด้านบนด้วย อร่อยแลกกันไหม
ไม่เป็นไร
<laughs>
อันนู้นก็อร่อยบ้างเป็นผัดแบบเปียกแต่ว่ากระเทียมทอดมาแล้วที่หนึ่งกระเทียมจะแห้ง
อ๋อใช่ เดี๋ยวปั้นมันกินเรียบร้อยวันนี้ เพราะว่าทำไมจะช้า อร่อยทุกอย่างจริงๆอันนี้ไหม
ต่อไป นี่ร้าน มีผัดกระเฉดกุ้ง
ใช้มือ อืม
นี่ครับกุ้งปอกเปลือกมานะครับ
เดี๋ยวไว้แต่หัวกับหาง
ไซส์กำลังน่ารัก
อืม อืม
ที่นี้จานหนึ่งก็ไม่ใช่ไซส์คนกินปกตินะ
ใช่ไซส์ใหญ่
คนกินเยอะใช่ครับเป็นไซส์คนกินเยอะ
อืม
เก็บอินเตอร์แบบสวยๆนี่
เออคนละคำไปแล้วหมดจานไป อืม
หนึ่งสอง
รสชาติเป็นไงบ้างมัน
รสชาตินะ
อืม
อร่อย
<laughs> ไม่รู้มา
เหมือนผัดซีอิ๊วแต่ว่าหอมกระเฉด
อ่า
เปิดก่อนได้เปรียบ
อืม หอมกุ้งแล้วก็หอมกระเฉด
กระเฉดขึ้นมาตัดรส
เราก็มีกลิ่นหอมกระทะนิดๆ
คือตกใจที่ว่าแค่60 บาทนะเนี่ยสำหรับกุ้ง4ตัวแล้วก็มีผัดกระเฉดใช่ไหม
ใช่นี่มัน นี่ ผัดซีอิ๊วหมู อ๋อ
จะเป็นแบบดูเหมือนผัดไข่หอมๆอ่ะใช่ไหม
ใช่แล้วก็ผักข้างในมีพวกคะน้าดูสดมาก คะน้าแครอท
รสชาติจะไม่ออกไปทางหวานเหมือนที่อื่นแต่ว่าจะหอมกระทะ นี่นะหมูนุ่มเขานะครับ หน้าตาดี
อืม
มา
คือมันเป็นผัดซีอิ๊วที่แตกต่างจากที่อื่นตรงมันไม่หวานเลย
ใช่
อืม
เกิดอะไรขึ้นบนโต๊ะเราวะบอก
ทำไมวะ
ช้อนส้อมเต็มโต๊ะเลย
นี่เขาเลื่อนเข้ามาให้อันนี้เป็น หมูกรอบวุ้นเส้นหมูกรอบ
วุ้นเส้นหมูกรอบ
มันเริ่มติดกันแล้วเพราะว่ามันไอ้นี่เพราะว่าเราตั้งไว้นานนะฮะแต่ว่าดูหน้าตามันแบบอ๋อมันเป็นเหมือนวุ้นเส้นผัดกะเพราปะ
ใช่เหมือนกับจะเป็นเหมือนกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้ามาที มา
ได้
อร่อยมากเพิ่มเส้นเพิ่ม เขาใช้วุ้นเส้นแทนข้าวหมูกรอบก็เลยจะเยอะมากในจานนี้
ต่อไปเมนูนี้ตั้งอยู่ข้างผมมานาน ข้าวผัดต้มยำทะเล
อืม
รวมมิตรข้าวผัดต้มยำรวมมิตร
โอ้
กุ้ง
ว่าจะแยกไปก่อนเนี่ยขวดติดคอ
อันนี้จะออกหวานน่าจะมาจากพริกเผาแต่กลิ่นเครื่องต้มยำอย่างเงี้ยชัด
เริ่มอิ่มยังมัน
ยัง
มาอันนี้คือ
มาม่าผัดขี้เมาหมูกรอบ
หมูสับ
หมูสับ อันนี้ทะลึ่งกินคำใหญ่ๆไปนะ ผมว่ามีแสบอ่ะ
อืม
ชอบพวกรสชาติผัดกะเพราผัดพริกแกงผัดเขียวหวานอะไรเขาอะ
เข้มข้นใช่ไหม
ใช่
มาผมลองบ้างนะ นี่อันนี้ ให้ถ่ายเท่าไหร่
แกงป่าไข่เจียวถ้าเป็นเซตอย่างนี้80 บาท
69
69
ใช่ถ้าเป็นหมูนะแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นบางทีก็เพิ่มราคาขึ้นไปมันแน่นมาก
ใช่
เขาทำไมเขาใส่ถ้วยมาอย่างนี้ <laughs> นี่นะฮะอันนี้เป็น หมึกผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งนะมัน
ได้ฮะ
หมึกผัดผงกะหรี่ แล้วผมเอาไข่เจียวมาอันหนึ่ง
หืม
เป็นผัดผงกะหรี่แบบที่แบบว่าไม่ได้ผัดแห้งอ่ะเหมือนใส่นมใส่อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
อืม หืมหอมได้ feel อาหารป่า คือผักเยอะแต่ว่าน้ำซุปไม่จาง
ใช่
คือบางที่อ่ะแกงป่าพอใส่ผักเยอะๆไปปุ๊บอะสีน้ำซุปจะค่อนข้างจางๆอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเข้มข้นเลย แล้วผมจะลองเอาไข่เจียวเขาลองกินไข่เจียวเขา
เปล่าๆใช่ปะ
นี่ราดน้ำปลาพริกไปอย่างงี้
อีกหนึ่งเมนูที่มาร้านนี้ต้องสั่งนะครับ
นี่
นี่
ปีกไก่ทอดน้ำปลา
ปีกไก่ทอด ได้ นี่โป่งดูทักษะการกินปีกไก่แบบ eater
ผิดด้าน <laughs> หนังข้างนอกอ่ะเรียกว่ากรอบแต่ว่าเนื้อข้างในยังจุยซี่อยู่
กรอบ ฮะ
คือบางที่อ่ะข้างนอกกรอบก็จริงแต่ข้างในแห้งหมดแล้วอันนี้ข้างในจุยซี่เลย
ให้ดูเนื้อข้างใน เห็นไหม
โห คือ ปีกไก่ทอดร้านนี้นี่คือเป็นทีเด็ดเลยปีกไก่ทอดกับหมูกรอบทอดน้ำปลาเนี่ยเด็ดมากครับ
ใช่ฮะ ทีนี้เหลือแต่กุ้งกับของหวานแต่บอกตรงๆว่าผมจะไม่กินเพราะผมขี้เกียจแกะ
<laughs> อืม
กุ้งเผาแล้วก็แซลมอนอ่ะต้องดูในเพจเขาแต่ว่าปกติแล้วจะมีในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ใช่ครับเป็นเมนูพิเศษนี่นะกุ้งอย่างนี้นะฮะไซส์อย่างนี้ โลละ370เท่านั้นครับ ก็ถือว่าถูกนะไม่
ใช่
มันไม่แพงอ่ะเอาง่ายๆไม่แพง
ใช่ฮะคือจริงๆร้านเนี้ยเข้ามาแรกๆนะบรรยากาศอะไรอ่ะดีเหมือนกับร้านอาหารแต่ราคายังเป็นราคาของอาหารตามสั่งอยู่
อืม คิดคือเห็นหน้าตาร้านคิดว่าแพงถึงเวลาไม่แพงเลยถูกกว่าที่คิดด้วยซ้ำ
ใช่ คือเหมาะกับมานั่งแบบครอบครัวคือสั่งเป็นกับข้าวแยกอะไรอย่างนี้บรรยากาศก็ชิลๆนะครับริมสวนริมนา
ต่อไปนี่มันอันนี้ที่เด็ดเลย ของหวาน มาเมนูนี้นะฮะปังปิ้งวิปครีมกล้วยช็อก
มาก
อืม ต่อไปปั้น วิปครีมฝอยทอง คนละครึ่งหนึ่งคนละครึ่งหนึ่ง
นี่คนละครึ่งแล้ว
เอ้ย ผมมาผมต้องของหวานเลย
ใช่
ดีมาก
ดีมากฮะ
คือร้านเนี้ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบมากับแฟนหรือมากับครอบครัวคือมากับแฟนก็ดีเพราะว่ามีทั้งเหมือนขนมมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอาหารก็อร่อย
ต่อไปนะขนมปังเนยนมอ่ะบอก
อืม
มา
ทั้งแถวเลยไหมเนี่ยเอ้ยทั้งแผ่นเลยไหมเนี่ย เออ
คอนโด จิ้มจนมิดไม้แล้วเนี่ย เหลือให้ผมจับแค่ชายธง ตอนแรกว่าจะอิ่มแล้วแต่พี่เจ้าของร้านบอกมีไอติม
อืม
ครับ อ๋อเหลือนมถ้วยกับไอติม
มันตั้งอยู่ตรงหน้าหนมถ้วยกันเลยไหม
หนักไปทางกะทิเยอะ
ใช่
หรือที่เราไม่หวานเพราะกินขนมปังนมข้นหวานไปแล้วเยอะมากก็ไม่รู้ ขอบคุณครับ
มา
มาแล้วนะครับเมนูขนมหวานอีกอันหนึ่งของเราคือปังหลายใจ
ปังหลายใจมันหลายใจยังไงเนี่ยมัน
เขาบอกว่าไม่รู้ใส่อะไรใส่แม่งหมดเลย
อ๋อในนี้ก็ที่เห็นก็จะมีทั้งแบบวุ้น
ใช่ครับ
ถั่วแดง
แล้วขนมปังอยู่ตรงไหน
ขนมปังอยู่ใต้ไอติมไง
อ
ไอติมใส่มาด้วย
๋อ ทำ eater
คำละลูก
จัดไป มา
อืม
มาลูกต่อไป เย็นไปทั้งคอแล้วนะ
ไม่เก็บไว้กินกับขนมปังเลย อ๋อขนมปังเป็นขนมปังกรอบ ข้าวเหนียว
เขาใส่ทุกอย่างมาจริงๆนะ
ใช่ อืม อืม
ทางนู้นคือ
ปังเย็นหลายใจ
ปังเย็นหลายใจครับ
ไม่หลายใจ
ปังเย็นหลายใจครับ
ปังเย็นหลายใจใช่ไหมครับ
อืม
ครับพี่มีแฟนกี่คนครับ <laughs> ดูจากชื่อเมนูหลายใจอ๋อคนเดียว
ทุกเมนูหลายใจหมดเลย
คนเดียว คนเดียว
อ๋อใช่ครับ
อืม
แต่อย่างนี้ไม่ได้นะ
สะดุ้งเลยนะ
<laughs> ใช่
อุ๊ยแข็ง ผมรู้ละ กระทะนี้ดีมาก
อ๋อเอาไปใช้ต่อ
บ้านมาผัด
พี่เจ้าของร้านนั่งขำเอาเมนูเขามาแต่ละอัน
ปูยีปูยำได้ดีมาก
ใช่
นี่นะฮะเทเมนูปังเย็นหลายใจลงไปในกระทะนะฮะ
เรียกว่ารวม
เออ เรียกว่า
แฟนๆให้มาอยู่ในกระทะเดียวกันทั้งหมด
ใช่
แต่เมนูนี้นี่เหมือนพวงปั้นอย่างหนึ่งนะฮะ
ทำไมอะครับ
หลายใจฮะ
โอ้โห
ไม่น่าพูดนะ
ไม่ อย่าพูดอย่างนี้นะ
เฮ้ย
เขาเสิร์ฟมาน่ารักด้วยนะมีร่มมาเนี่ย
อย่างดีอะเครื่องเยอะมาก
สรุปนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ345ห้อยขานะครับบรรยากาศดีอาหารอร่อย
ใช่
ใครจะมาให้ search Google Map มาจะอยู่แถวปากเกร็ด
ใช่ครับแล้วก็เส้นทางเข้าไม่ได้ลึกมากคือมันเข้ามาเหมือนกับเข้ามาในซอยแหละแต่ไม่ได้ลึกทางเข้าไม่ได้ยากอะไรฮะแล้วก็
ใช่ครับ
อาหารอร่อยทุกอย่างบรรยากาศดีมาก
อาหารตามสั่งอ่ะยังถูกแล้วก็อร่อย
ๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอวดอีกรอบหนึ่ง ซื้อมาใหม่ Oppo Reno 5 Series 5G นะฮะนี่ ดีไซน์สวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ลืมบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจซื้ออีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ย ชาร์จไวมากชาร์จแค่ 5 นาทีใช้ได้ 4 ชั่วโมงเหมาะกับคนขี้ลืมแบบพวกเรามากแบบลืมชาร์จแบตอะไรเงี้ยเทียบเป็นค่าเสียเวลาก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วอ่ะ
ใช่ครับพอแค่นี้ครับงั้นอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow IG thefadd_official ครับ
เพจ thefadd BlogVlog แล้วก็ TikTok thefadd_official ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ